ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2718 ขั้นสูงสุด เขตแดนหวนคืนนิรันดร์หลุดพ้นจากการกดขี่และหดตัวเข้าหาร่างของจางลั่วเฉินทันที กดสายเส้นทั้งหมดมาบรรจบกัน โดยมีประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงเป็นศูนย์กลาง ก่อตัวเป็นวังวนแห่งกาลเวลาและมิติที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง100 ฟุต การโจมตีที่เปิดตัวโดยสร้างจือหยาน หยวน และหลานอิงตกลงไปในวังวนของกาลเวลาและมิติ และถูกบิดเบือนและกระจายออกไป ยังมีพลังหยินหยางและธาตุทั้งห้าที่ก่อตัวเป็นรูปปลาหยินหยางขนาดใหญ่บนท้องฟ้าเหนือศีรษะของจางลั่วเฉินและป้าหลัว และพลังปราณฟ้าดินและกฎแห่งฟ้าดินก็รวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง ดวงตาอันเคร่งขรึมของเทพสงครามอสูรโลหิตผ่อนคลายลงเล็กน้อย และกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า เทพีแห่งโชคชะตาคนนี้ถือชามน้ำแบนราบได้ไม่เลวเลย ดีมาก เหล่าเทพที่อยู่ที่นั่นรวมทั้งปรมาจารย์ผีและราชาเทพกวางเขียว ไม่ได้ตระหนักว่าป้าหลัวได้ทำผิดอะไร ท้ายที่สุดแล้ว พระราชวังเทพโชคชะตาได้รักษาความสมดุลของทั้ง10เผ่าไว้เสมอ และพยายามแก้ไขความเกลียดชังและความขัดแย้งระหว่าง10เผ่า เพื่อลดการต่อสู้ภายในศาลนรก ป้าหลัวเริ่มลงมือช่วยหนานเซิงก่อน เพื่อคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างเผ่าโลหิตอมตะและเผ่ามรณา และเพื่อหลีกเลี่ยงความเกลียดชังระหว่างตระกูลซิเวียเจียและซากปรักหักพังแห่งชีวิตและความตายเทียนหนาน ในขณะนี้จารั่วเฉินกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัด และกำลังจะก้าวข้ามสองขั้วสุดโต่งของหยวนหุย และกลายเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ ในฐานะเทพธิดา การช่วยเหลือเขาไม่เพียงแต่จะนำพาอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้มายังศาลนรกเท่านั้น แต่ยังช่วยคลี่คลายความเกลียดชังของเผ่าโลหิตอมตะที่เกิดการช่วยเหลือหนานเซิงเมื่อครู่นี้ได้อีกด้วย ในทางกลับกัน มันสามารถเอาชนะใจของเผ่าโลหิตอมตะ และทำให้พวกเขารู้สึกขอบคุณต่อพระราชวังเทพโชคชะตาได้ มันเป็นเพียงการต่อสู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับนาง แต่แล้ว เทียนหนานแห่งชีวิตและความตายก็กลายเป็นหนี้บุญคุณนาง วิธีการและความคิดเช่นนี้ทำให้เหล่าเทพทั้งมวลต่างประหลาดใจและชื่นชม สิ่งนี้เองที่ทำให้ เทพสงครามอสูรโลหิตให้คำประเมินว่าดีมาก เทพองค์หนึ่งจากวังหนือเทียนในพระราชวังเทพโชคชะตากล่าวว่า จางลั่วเฉินต้องการบุกทะลวงสองหยุนหุยในขั้นบัญชีโชเขาไม่เพียงแต่ต้องการต่อสู้กับพลังฟ้าดินเท่านั้น แต่ยังต้องยืมพลังแห่งฟ้าดินมาใช้เองด้วย คนนอกช่วยไม่ได้เลย แต่ประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงของเทพธิดาน่าจะมีบทบาทบ้างซิเวเจีย เจ้าติดหนี้บุญคุณพระราชวังเทพพิโรธของข้าแล้ว เทพองค์นี้คือศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเทพแห่งความโกรธ ข้ารู้ เมื่อเทพีสละราชสมบัติข้าจะขอแต่งงานกับเทพแห่งหนีเทียนด้วยตัวเอง เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าว เมื่อศิษย์ของเทพนิวเทียนได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกขยะแขยงในใจ เขาเพียงต้องการให้เทพสงครามอสูรโลหิตติดหนี้แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าเทพสงครามอสูรโลหิตจะไร้ยางอายเช่นนี้เอาเปรียบผู้อื่นและยังต้องการใครสักคนอยู่ ไม่มีเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ ในขณะนี้จางลั่วเฉินรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังประสบกับหายนะและคนภายนอกก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ เมื่อผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้ผู้ฝึกฝนยิ่งมีกำลังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าไปช่วยได้มากเท่านั้น ภัยพิบัติก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นและในที่สุด ผู้ฝึกฝนก็จะตายอย่างน่าเศร้า ยิ่งผู้ฝึกฝนแข็งแกร่งมากเท่าไหร่แรงกดดันจากฟ้าดินก็จะช่วยจางลั่วเฉินในขณะนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นและมันจะแข็งแกร่งมากจนจางลั่วเฉินไม่สามารถต้านทานได้เลย ตรงกันข้าม ประตูแห่งตัวตนที่แท้จริง นั้นมาจากตัวตนที่แท้จริงและโชคชะตาแห่งสวรรค์ซึ่งสามารถช่วยจางลั่วเฉินได้ในระดับหนึ่งแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการพึ่งพาตัวจางลั่วเฉินเอง ถ้าอยากจะก้าวข้ามไปให้ได้ก็ต้องถามข้าด้วยว่าเห็นด้วยไหม หญิงหยวนเฉินลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือจางลั่วเฉินและป้าหลัวกระแสพลังปราณเซียนไหลออกมาจากฝ่ามือของเขาอย่างต่อเนื่องแทรกซึมเข้าสู่เจดีย์ธงเทียนกระตุ้นอัครมหาเซียนภายใน เสียงภาษาสันสกฤตก็ดังเต็มท้องฟ้าอีกครั้งเจดีย์ธงเทียนหมุนและลอยขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพลังที่ผันผวนทำให้กาลเวลาและมิติบิดเบี้ยวไปเล็กน้อยร่างของหอคอยขนาดมหึมาบดบังกระแสน้ำวนกาลเวลาและมิติ และเงาปลาหยินหยางเบื้องล่าง อัจฉริยะดับหยุนหุยสามารถควบคุมทหารอย่างเจดีย์ธงเทียนได้และพลังที่เขาปลดปล่อยออกมาก็ไม่สามารถต้านทานได้แม้กระทั่งจากเทพเจ้าเทียม องค์เทพี ผู้ฝึกฝนในพระราชวังเทพโชคตาต่างร้องตะโกนพยายามช่วยพวกเขาแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ดวงตาที่สดใสของป้าหลัวเหลือบมองขึ้นไปข้างบน ปราศจากความกลัวหรือความเศร้าโศก และกระซิบเบาๆว่าจางลั่วเฉินข้าสามารถช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้ ตัวตนที่แท้จริง ไม่มีตัวตน ขณะที่คำว่าไม่มีตัวตนดังขึ้นประตูสู่ตัวตนที่แท้จริงก็ถูกกระแทกออกด้วยฝ่ามือของนางและไปโดนจางลั่วเฉิน ปั้ง ประตูสู่ตัวตนที่แท้จริงเปิดออกและกลายเป็นฝนแสงทั่วท้องฟ้าสาดอาบจางลั่วเฉิน แสงสว่างนั้นเจิดจ้าและแวววาวมากจนมหาเซียนที่อยู่ที่นั่นสูญเสียการมองเห็นไปชั่วครู่ อย่างไรก็ตามพวกเขาตกตะลึงอย่างมากกับฉากที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้และรู้สึกประหลาดใจ แท้จริงแล้วเทพีโชคชะตาได้ยอมสละประตูสู่ตัวตนที่แท้จริงของนาง และต้องการช่วยจางลั่วเฉินบรรลุถึงขั้นสูงสุดนี่มันผู้ฝึกฝนคนหนึ่งบนสวรรค์ต้องการเอ่ยคำว่ายิ่งใหญ่แต่เขาคิดว่าอีกฝ่ายคือสารนรกเลยกลืนคำสองคำนี้ลงไปทั้งเป็นการเสียสละตนเองเพื่อบรรลุเป้าหมายของผู้อื่นถือเป็นสิ่งที่คู่ควรกับความยิ่งใหญ่ ซิเวียถูจูยุนหงชิเวียผู้ฝึกฝนทั้งสามจากพระราชวังทั้ง12ต่างก็มีดวงตาว่างเปล่าด้วยความไม่เชื่อ ควรสังเกตว่าประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงนั้นถูกบีบรัดด้วยกฎแห่งโชคชะตาและภายในนั้นคือ โลกแห่งตัวตนที่แท้จริงของป้าหลัวหลังจากเข้าสู่ขั้นพันโคอัน โลกแห่งตัวตนที่แท้จริงก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเขตแดนของป้าหลัว ประตูสู่ตัวตนที่แท้จริงเป็นตัวแทนของการฝึกฝนตลอดชีวิตของนาง เทพีแห่งโชคชะตาผู้ยิ่งใหญ่ได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของการฝึกฝนภายใต้ขั้นเทพและเหลืออีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นที่จะฝ่าฟันและกลายเป็นเทพความสำเร็จของป้าหลัวนั้นสูงมากจนพวกเขาอ่อนแอกว่าอัจฉริยะดับยนต์หุย ใครจะยอมละทิ้งการฝึกฝนของตนเพื่อไปช่วยผู้ฝึกฝนที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่ต้องพูดถึงการช่วยเหลือผู้ฝึกฝนที่ไม่เกี่ยวข้อง ในโลกแห่งการฝึกฝนที่มุ่งแต่ความแข็งแกร่งและมีความสัมพันธ์ทางครอบครัวน้อยแม้แต่พ่อแม่และพี่น้องก็ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ เทพีแห่งโชคชะตาคนนี้ช่างน่าชื่นชมจริงๆหลัวเซิ่งเทียนถอนหายใจ องค์หญิงหลัวซาหัวเราะเบาๆ จักรพรรดิไม่รู้หรือว่า องค์เทพธิดายอมมอบประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงของนางโดยไม่ลังเลเลย แล้วมันยังไงต่อเหรอหลัวเซิ่งเทียนถาม ดวงตางดงามของหลัวอี้เพ่งมองไปยังโลกสีขาวโพลนที่เต็มไปด้วยแสงและหมอกก่อนจะเอ่ยว่า ท่านจักรพรรดิหากข้าต้องการก้าวข้ามขอบเขตและกลายเป็นเทพข้าต้องการให้ท่านสละการฝึกฝนท่านยินดีหรือไม่ หลัวเซิ่งเทียนตกใจลังเลอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า น้องหญิงของจักรพรรดิได้อันดับหนึ่งในคัมภีร์สำรองเทพการจะก้าวข้ามขีดจำกัดและก้าวไปเป็นเทพนั้นไม่น่าจะยากเย็นนัก แน่นอนว่าน้องหญิงของจักรพรรดิข้ายอมเต็มใจช่วยเหลือเจ้าอยู่แล้ว ดูสิความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของเราเจ้ายังลังเลอยู่เลยความสัมพันธ์ระหว่างเทพีแห่งโชคชะตากับจางลั่วเฉินคืออะไรกัน นางจะไม่ลังเลได้อย่างไร หลัวอี้กล่าว เทพีแห่งโชคชะตาเป็นผู้เด็ดขาดในการทำสิ่งต่างๆหลัวเซิ่งเทียนครุ่นคิดบางอย่างสีหน้าของเขาจริงจังขึ้นแล้วเขาพูดว่า หมายความว่าพวกเขาทั้งสองมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินคนนี้ไม่ใส่ใจเลยแม้แต่เทพีแห่งโชคชะตาก็ยังไม่ยอมปล่อยเขาไป หลัวอี้ยิ้มพลางพูดอย่างไม่ยอมแพ้ บางทีอาจเป็นเพียงความปรารถนาดีของเทพีแห่งโชคชะตาที่มองว่า พี่เฉินของข้ามีพรสวรรค์และหล่อเหลา ผู้หญิงน่ะมีรักที่ไม่สมหวังง่ายที่สุด เออเยี่ยมมากพี่เฉินผ่านมันมาได้แล้ว หลังจากที่ประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงระเบิดคลื่นพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นในโลกแห่งแสงและหมอก ร่างของจางลั่วเฉินปรากฏขึ้น เขาเหวี่ยงฝ่ามือขึ้นสู่อากาศกระทบกับฐานของเจดีย์ธงเทียนที่ถูกกดทับด้านหลังเขาร่างศักดิ์สิทธิ์สูงตระหง่านปรากฏออกมา จำนวนกฎสายเซียนของจางลั่วเฉินเกินจำนวน2ยุนหุยแล้วแต่เขายังไม่ได้รวมร่างสูงสุดเข้าด้วยกัน ในขณะที่กำลังต่อสู้กับเจดีย์ธงเทียน กฎสายเซียนที่แทรกซึมไปทั่วร่างกายก็ยังคงพุ่งเข้าสู่ร่างกายของจางลั่วเฉินอย่างต่อเนื่องโดยประสานเข้ากับผิวหนังเนื้อและเลือดกระดูกอวัยวะเส้นชีพจรเส้นประสาทรวมถึงเนื้อเยื่อละเอียดทุกส่วนในร่างกาย การบูรณาการกฎสายเซียนและร่างกายเป็นกระบวนการควบแน่นร่างกายสูงสุด การรวมกันของธรรมะและร่างกายและการรวมกันของวิถีและผู้คน กฎสายเซียนคือธรรมะซึ่งเป็นทางที่ผู้ฝึกฝนทั้งหลายเข้าใจจากฟ้าดิน ร่างกายก็คือผู้ฝึกฝนนั่นเองเมื่อทั้งสองรวมกัน กายของผู้ฝึกฝนจะทรงพลังอย่างมหาศาลเรียกว่า ร่างกายสูงสุดด้วยเหตุนี้ ร่างกายสูงสุดจึงอาจแข็งแกร่งยิ่งกว่าร่างกายของเทวดา หากคุณต้องการแข็งแกร่งขึ้นมีเพียง2วิธีเท่านั้น อย่างแรกคือการฝึกฝนวิถีเซียนต่อไปและประสานเข้ากับร่างกาย ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยอนุภาคต่างๆประมาณ60ล้านล้านอนุภาค อนุภาคหนึ่งสามารถบูรณาการกฎสายเซียนได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น หากพูดในทางทฤษฎี สภาวะสุดขั้วที่สุดของขั้นเซียนคือ กฎสายเซียนและร่างกายสมบูรณ์นั่นคืออนุภาคทุกตัวในร่างกายถูกบูรณาการเข้ากฎสายเซียน เพียงแต่ผู้ฝึกฝนใดก็ทำไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องไปถึงระดับนั้น เพราะผู้ฝึกฝนยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะแข็งแกร่งขึ้น นั่นก็คือการก้าวข้ามขอบเขตและกลายเป็นเทพ จางลั่วเฉินกลืนยาเม็ดเซียนระดับจักรพรรดิไปแล้ว และกฎสายเซียนเกือบ 26 ล้านล้านข้อที่เขาฝึกฝนมา ก็ถูกประสานเข้ากับร่างกายของเขาเกือบจะทันที ฟึม บนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ พลังฟ้าดินกฎสายเซียนที่จางลั่วเฉินฝึกฝนจึงแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นจำนวนกฎสายเซียนก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเข้าใกล้ 30 ล้านล้านข้อ จางลั่วเฉินรวบรวมร่างกายสูงสุดอย่างเป็นทางการและเข้าสู่ขั้นสูงสุด เศษชิ้นส่วนของเกาะเทพอัคคีที่แตกหักกระเด็นออกมาจากทะเลและกลายเป็นเปลวเพลิงที่จะกระจาย พุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินห่อหุ้มเขาไว้และควบแน่นกลับกลายเป็นเกราะอีกครั้ง บนหลังของจางลั่วเฉินปีกสีทองที่ 13 และ 14 ก็ออกมา ปีกสีทองทั้ง 14 ปลดปล่อยพลังโลหิตอันชั่วร้ายอันทรงพลัง ก่อให้เกิดทะเลโลหิตที่เท้าของเขา พลังผันผวนรุนแรงมาก นี่คือการก้าวข้ามขีดจำกัดงั้นเหรอ ก้าวข้ามไปสู่ความเป็นเทพอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ นี่คือการก้าวข้ามไปสู่ระดับสูงสุดตั้งหาก ปรากฏว่าจางลั่วเฉินยังอยู่ในขั้นบัญชีโชมาก่อนเป็นไปได้ไง ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นั่นไม่ทราบว่าจางลั่วเฉินแค่บรรลุถึงขั้นบัญชีโช เมื่อเห็นจางลั่วเฉินก้าวข้ามเขตแดนนี้ไปได้ และหวนนึกถึงความสำเร็จอันน่าทึ่งในอดีต ทุกคนต่างตกตะลึงและเงียบงัน ยอ จางลั่วเฉินคำรามเสียงดังลั่น ก่อนจะฟาดลงที่ฐานของเจดีย์ธงเทียนด้วยฝ่ามือ ตาประทับหยินหยางไท่จีปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ เจดีย์ที่สูงเท่าภูเขาก็บินหายไป กระบี่โบราณเฉินหยวนฟาดเข้ากับมือเขาอย่างจัง จางลั่วเฉินเหลือบมองไปด้านข้าง ก่อนจะรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เครื่องหมายแห่งกาลเวลาบอกจุดแสงและควบแน่นและบินไปพร้อมกับเขาโดยอัตโนมัติ แสงของกระบี่นั้นเหมือนเสียงคำรามมันน่าตกใจเหมือนกับสายฟ้า จางลั่วเฉินโจมตีหลานอิง สร้างจือหยานและหยวนที่บินมาจากสามทิศทาง เหล่าปรมาจารย์ทั้งสามต่างบินออกไป ด้านข้างราวกับหุ่นไล่กา ในบรรดาพวกเขา ร่างวิญญาณของหลานอิง และร่างวิญญาณของหยวนถูกแสงกระบี่ฉีกออกไปชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับ10ชิ้น ร่างของสร้างจือหยางไม่ได้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ถูกทุบให้กลับคืนสู่ร่างกายที่เป็นหินตามเดิม และจารึกทั้งหมดบนร่างกายของเขาก็ถูกเปิดเผย ทำให้ผู้คนรู้สึกดุร้ายและแปลกประหลาด ตุ้ม ตัวแทนระดับหยุนหุ้ย3คนพ่ายแพ้ด้วยกระบี่เพียงเล่มเดียว และผู้ฝึกฝนเซียนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกตะลึงจนหมดสติ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน